คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel แอดก็มีเลขเด็ดเลขดังมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับเป็นเลขจากสำนักสูตรสำเร็จน็อคแชมป์งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสามเราไปดูกันเลยนะครับสูตรสำเร็จน็อคแชมป์จะให้เลขเด็ดเลขดังอะไรมากันนะครับใช้เป็นแนวทางนะครับพรุ่งนี้การประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะมาถึงแล้วนะครับ สูตรสำเร็จน็อคแชมป์เล่มที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับวันจันทร์ที่หนึ่งมิถุนายนหกสามให้เลขวิ่งมานะครับทั้งหมดทั้งมวลสามตัว ได้แก่เลขสี่เลขหกเลขเก้าครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ให้เด่นตรงกลางนะครับให้เลขเด่นเป็นเลขหกนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นบนเป็นล่างท่านผู้ชมก็จับขึ้นบนลงล่างกันได้นะครับ แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลรางวัลที่หนึ่งและเลขท้ายสองตัวนะครับบอกว่าสองชุดสองตัวนี้นะครับเป็นเลขท้ายสองตัวทั้งรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขท้ายสองตัวนะครับให้เลขชุดสองตัวได้แก่สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด ทั้งหมดทั้งมวลก็สิบสองชุดนะครับแล้วก็จะเน้นที่สี่สอง หกสอง เก้าสอง สี่เจ็ด หกเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีชุดสามตัวอีกนะครับทั้งหมดทั้งมวลหกชุดได้แก่หกสี่สอง หกสี่เจ็ด เก้าหกสอง เก้าหกเจ็ด สี่เก้าสอง สี่เก้าเจ็ด แล้วก็ระวังเบิ้ลอีกนะครับชุดเบิ้ลสี่สี่ หกหกแล้วก็เก้าเก้าครับท่านผู้ชมครับ ใช้เป็นแนวทางนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลพรุ่งนี้ก็จะประกาศผลแล้วนะครับแอดนำข้อมูลเลขสวยๆมาฝากท่านผู้ชมเราจะได้มีโชคมีชัยรับเงินรับทองพร้อมกันในวันพรุ่งนี้นะครับท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขสูตรสำเร็จน็อคแชมป์ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ